สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ผมซินคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีตังค์นะฮะวันนี้ครับเราจะมาสอน mod กันอีกตัวหนึ่งนะครับต่อจาก mod ที่แล้วนะฮะนั่นก็คือ mod FPS นะฮะหรือว่าโหมดบุคคลที่1นะครับ นะฮะ ก็ mod นี้ลงง่ายมากครับผม ง่ายเชี่ยๆนะฮะโอเคเปิด mod ขึ้นมานะครับไปโหลดมาก่อน นะฮะนี่นะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้ผมรอยผมลงEMD ตัวที่แล้วนะฮะยังไม่ลบนะครับก่อนอื่นให้มี GTA แล้วก็ Creo ให้เรียบร้อยเนาะน้องๆที่เพิ่งมาใหม่ ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่ต้องทำไงเนี่ย ก็เหมือนเดิมฮะCreo ไม่ต้องลงก็ได้นะครับตัวนี้ นะฮะมาอันแรกอัน Data ครับผม เราเข้า Data ของตัวเองฮะ Copy ครับ วางไปเลยฮะ โอเคเรียบร้อยออกมาครับ mod นะฮะ เข้าไปที่ mod Copy ครับ วางฮะ โอเคครับ ที่เหลืออีก 4-5 ตัวตรงนี้ Copy ไป วางทับในตัวเกมเลยครับ เรียบร้อยฮะ <laughs> แค่นี้เองครับกี่วิเนี่ยโอ้นาทีกว่าเองนะครับน้อยมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเทสกันดูว่าเป็นยังไงครับอันนี้เป็นมอดสั้นๆนะฮะมาแจกกันขำๆนะครับไปดูกันมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาในตัวเกมแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะบอกว่าวิธีทำโหมด FPS นี่ทำยังไงแต่ก่อนอื่นผมจะขอเสกปืนมาก่อนนะครับ เพื่อดูความ สมจริงนะฮะโอเคเอาคาตานะมาอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ ปืนอะไรก็ได้เอามาเถอะ นะฮะลูกซองAK นะครับ แล้วก็ RPG นะครับแล้วก็ระเบิด1อัน โอเค เรียบร้อยฮะวิธีการเป็นโหมด FPS นะครับโดยการกดตัว V ครับผม กดไปฮะกดไปเรื่อยๆนี่นะฮะ นี่ก็จะเห็นตัวเราฮะนี่ เป็นอย่างนี้นะครับ หันซ้ายหันขวาได้ฮะเป็น เหมือนศีรษะของเราแหละ หันไปได้ หันขึ้นหันลง เดินวิ่งเหมือนกันหมดฮะเดี๋ยวเราจะเอาดาบคาตานะขึ้นมาครับ นี่นะฮะโอ้ ใช้ได้เลยฮะสมจริงอยู่นะครับนี่ปืน เดี๋ยวจะพา AK ไปนะนี่นะฮะ จะไปถล่มกัน มา เล็งนะฮะ นี่ครับโอเค RPG ฮะ โอ้เย็ดเคโอลิว5 บาท2 ดาวครับ ระเบิดไปฮะวิ่งวิ่ง ขี่จักรยานครับ ไปอาจจะมึนหัวหน่อยนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นโหมดนี้ ไปขี่จักรยานไป โอเคอุ้ย ไปขวาแซงซ้าย หันซ้ายหันขวา ดีฟพะยะค่ะ ลง โอ้โหลงหรือยังยังไม่ลง มาเอาปืนไปยิงกันดีกว่า ปืนสวยปืนสวยโอ้โหหัวใจรถสวย โอ้ยโอ้ยโอ้เล่นอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น วิ่งสวนก่อนโอ้ยโอ้โห ตายเลยฮะ โอเคนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ มานะครับ โหปืนหายหมดเลยวะ มาเราจะเอาไปถล่มกันนะครับ เอา M4 ก็ได้ สักปืนพอ มา นี่นะกระโดด อันนี้วิ่งเร็วฮะ วิ่งเร็ว เดี๋ยวไปดูวิธีการขี่รถกันบ้างดีกว่านะครับเอารถคันไหนดี แท็กซี่ไม่เอาไม่สวย เรื่องมากอีก นายมีอยู่ตรงนี้ช่างแม่งขโมยเลย ต่อยครับลากมันออกมา ไป ขึ้นรถแทน นี่ฮะเปลี่ยนวิทยุครับโอเคเห็นกันถึงล่องดาก มาโอ้ นี่ฮะ ขับพวงมาลัยครับนี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห วิ่งกันเลยทีเดียว ช่างแม่ม ไหนใครเท่ ใครเท่โอ้ไม่มีใครว่ะดึกแล้วฮะ มาอาละวาดหน่อยอาละวาด นักเลงอ่ะ พาไม้กอล์ฟอ่ะ พาทำไม นี่ฮะ ไม้กอล์ฟครับ โอ้โห โอ้นักเลงแม่งตายว่ะ กะลีปั๊บ เออ ตาย ไปไหนแล้ว โอ้โหติดดาวแล้วฮะก็มีประมาณนี้เลยครับผมสำหรับใครที่ชอบโหมดแบบ FPS นะฮะโหมด First Person Shooting นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับผมถ้ารักผมก็ไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ติดตามผลงานผมต่อไปด้วยนะครับโอ้ยืนเดินคู่ กะหรี่ปั๊บเดินคู่นี่แหละ ใครเผือกใครเผือก ตำรวจ นะ ตำรวจนะ โอเคครับขอลาไปก่อนฮะ See you again.